แอนนากลัวหายนะพูดตรงๆแอนนาขอโทษถ้าเกิดใครจะมาบอกว่าโพสต์บ่อยจังหรือว่าทำไมมีโพสต์เกี่ยวกับโมหลายอันจังคือเราไม่อยากให้คดีเงียบไม่อยากให้มันเงียบไป
กลัวเงียบ
มีคนน่ะไปแกะ
อ่า
ว่าได้ยินเสียงว่า เอาเพื่อนมานี่
อ่า
แล้วก็มีคนได้ยินเสียงผู้หญิงว่าโมมันคุยยากอะไรอย่างเงี้ยก็ตรงเนี้ยเราก็จะตามต่อว่า
เออ
เรื่องราวมันเป็นยังไง
ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจแค่เธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
พูดตรงๆเนาะถ้ามีอะไรที่นาพอจะอัปเดตได้หรือว่า ทำได้อะให้มันรู้สึกว่าให้คนสนใจในคดีต่อไปเรื่อยๆนะก็ทำนะ
ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจแค่เธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม